สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่งานมารุยะค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ เรามามารุยะรอบที่สองแล้ว รอบนี้จัดที่ยูเนียนมอลล์นะคะทุกคน หอใหญ่มาก ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธคุณไลท์ครับ คุณไลท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายขอถ่ายถ่าย
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มีของไวโอเลตมีอยู่ไหมคะ
ทำว่าแหละอ่าทำมาไม่ทันครับ
อ่า <laughs> ตอนนี้มีประมาณนี้ใช่ไหม
ตอนนี้มีประมาณนี้ก็ หมดไปเยอะแล้ว
หนูว่าสายบูธคุณไลท์มีหลายอย่างเลย เป็นสาวๆนะคะ ตอนแรกเล็งจะมาซื้อไวโอเลตแต่ว่าคุณไลท์ทำไม่ทันแหละ ทุกคนเราตอนนี้เราเห็นคนที่ cos เหมือนเราแหละ เราตกใจมากเพราะไม่คิดว่าจะมีคน cos ตัวละครนี้ อุ้ย <laughs> บายบายกล้องหน่อยถ่าย YouTube ครับ นี่ มีช่องทางการติดตามไหมคะ
เฟซค่ะนิทามาคุมาค่ะ
โอเคพอเราพันน่ารักมากเลยโฮโลไลฟ์นี่มีรูเซียอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีคน cos จูจูเหมือนเราด้วยค่ะ แล้วก็มีชินจูอยู่ทางนู้น <laughs> น่ารักมากเลย
กด sub ช่องหมิงซูนิวัฒน์อยู่แล้วหรือเปล่า
กดแน่นอน
ก็สุ่มไปเลยแม่
ได้เลย
จะบอกว่ากล่องนี้ค่อนข้างเกลือนิดนึงนะคะ
อืม เกลือนิดนึงด้วยเหรอ
ไม่นิดนึงค่อนข้างมาเยอะ
เปิดให้หน่อยได้ไหมไม่มีมือ
ได้ค่ะ
Let's go
จะเกลือไหม
เออ
จะเกลือหรือเปล่า
อาหารวันนี้เกลือชุบเกลือชุบแป้งทอด เรียบร้อย ขอบคุณมากสำหรับเกลือชุบแป้งทอด เราเจอโกโจคุงด้วยทุกคน
だって君弱いもん。
นี่แก๊งแบบหนุ่มเยอะผ้า อู้อู้ขอบคุณครับอู้ รวยขนมมากวันนี้ คุณว่าน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แตงโมเองครับ
อ๋อคุณแตงโม
ใช่แตงเอง โอ้ยสวัสดีครับ ถ่าย YouTube อยู่
เมื่อกี้นั่งมองอยู่ว่าแบบคุณใช่คือแบบเห็นแบบ
ตอนแรกว่าจะไม่มา แต่ได้มาแล้วมาเจอกันสักทีสวัสดีครับ
ดีใจที่ได้เจอดูของก่อนได้ขายของเลยสามร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ทุกคนบูธคุณว่าน
ชีวิตไม่น้อยจากดินแดนภาคเหนือด้วยนะคะ
ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณน็อกนะคะ เป็นคนที่เราเจอบ่อยมาก แต่ก็ไม่ได้ถ่ายรูปสักที วันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ งานนี้มีแต่คนดังๆที่เรารู้จักหมดเลย ตอนนี้เราแบบ งานนี้เดินง่ายกว่างานที่แล้วนะ แต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกัน อ้าวอยู่นี่ เราเจอคุณโบคุณเบลแล้วทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ผมก็มาเป็นเอ่อ
เป็น
เป็นนายแบงค์นับเหรียญ
เซตละเท่าไหร่สิคุณหกร้อยร้อยห้าสิบใช่ไหม
อัน อันนี้ละห้าสิบถ้าเป็น เอ สี่ หนึ่งแผ่นร้อยยี่สิบครับผม
อืม
ฉันหิวข้าวเหลือเกิน
เอามาลินเซตนี้ครับ
เอามารีหนึ่งเซต
เซตหนึ่งครับผม
ที่สุกกันหนึ่งเซต ของน้องแตงโม
ใช่แล้ว
ที่เขียนว่าอะไร
เขียนว่า for แตงโม
ฟอแตงภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
แล้วแต่เลยครับ
ภาษาเยอรมันแล้วกัน
ขายดิบขายดีมากเลยนะเนี่ย
โห มหัศจรรย์น่ะ
เฮงๆรวยๆนะครับ
มหัศจรรย์มากครับ
<laughs>
ผมมีค่าหมูกระทะเย็นนี้แล้ว
เย้
แต่ร้านหมูกระทะเต็ม
อ้าว
แน่ๆพี่ว่า
ใจร้ายอยู่นะ
สองสาม
ถ่ายรูปด้วย หนึ่งสองสาม โอเค
ผมไม่เหมาะกับโมนาเลย
เหมาะชอบคุณเบลกับสีม่วงคือสุดยอด
จริงๆต้องเป็นแตงโมสีม่วง
เออจริง วันนี้เป็นสีชมพู คุณเบลฝากช่องหน่อย นี่ไมค์เราเท่มากเลยอะอ่ะ let's go
นี่คือใหม่ใช่ปะอย่างเงี้ยเราพูดแล้วได้ยินใช่ปะ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่เคยลองเลย ต้องตะโกน
สำหรับคนที่อยากจะติดตาม คนสวยอย่างนี้
คนสวยจริง
มีแค่ที่เดียวนั่นก็คือ
คือ
แฟนเพจเบลามี่ Channel ไม่มี
อ่ะ
channel เบลามี่เฉย
โอเคไปแล้วไม่เฉยๆโอเค
ๆครับ
ขอบคุณครับ รูปแห้งยังครับ
แห้งแล้วฮะ
แห้งแล้วค่ะ เอ้ย <laughs> ขอบคุณมากเลย คุณโบอยู่ตรงนู้นทุกคน เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปมานะคะทุกคน
สามารถไปดูรูปที่แตงถ่ายมาได้ทั้งใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็เพจ Facebook ของแตงเลยนะคะ
เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลย เราจะกลับเข้างานนะคะ ตอนนี้ฮอจะเสียงดังนิดนึงนะทุกคน มีโชว์ของไอดอลนะ ตอนนี้เราจะกลับไปหาคุณโบกัน เรามาเจอคนมิวนะ แล้วก็มีคนโบอยู่ตรงนี้นะทุกคน
ได้พี่เก๋พี่เก๋ถ่ายรูปแล้ว ไม่
สวัสดีค่ะ
ไม่เข้า
คุณโบ
คุณแตง
ผมมาแล้ว
คุณแตงเหรอ
ใช่
พี่นี่เหรอ
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ชอบ
แตงโมสีสีอะไรฮะสีอะไรฮะสีสี
สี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 
สีสีม่วงฮะ
เย
แต่วัน้นี้เป็นวันอาทิตย์ฮะวันอาทิตย์สีมงคลคือสีเขียวนะครับห้ามใส่สีฟ้านะครับ
วันนี้วันนี้ไม่มีฟ้าวันนี้
นะครับผม ผมพูดทำไมไม่รู้ กอดทิพย์ฮะน้องแตงกอดทิพย์
เออชีพ คุณติ๊กแบกคุณแบบ
เฮ้ยผมผมดีใจมากเลยผมเจอคุณแตงอ่ะผมคิดว่าคุณแตงยังไม่มาแล้ว
สุดยอด มามาแต่ว่าแบบตอนแรกจะไม่มานั่นแหละ แต่อยู่ก็มาได้ งง
แหม
วันนี้ก็คือคุณโบเซ็กซี่มากนะครับ
Sexual harassment ตัวเองแบบไม่รู้ตัว
ทำไมไม่รักนวลสงวนตัว
มันจะออกมาตลอดเลยอะ
<laughs> ชุดสวยมาก สวยมาก ตาแตก เก่งอะ
ไม่ใช่ตาแตกอย่างเดียว มือแตก
มือแตก เศร้าใจ
กระดุมเจ็ดสิบเม็ด
ฝากช่องนี้นึง
ช่องโบเหรอ
ช่องคุณ
ช่อง โบเบล Channel นะครับ
แล้วก็ Facebook มี
เฟซบุ๊กอดัมโมเรโนครับผม
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
น้องแตงมากๆนะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย
ทุกคนตอนนี้หลังจากเราไปหาคุณโบนะครับ เราจะไปหาคนคนหนึ่งที่เราจริงๆตอนแรกเราไม่รู้จัก เราเห็นผ่านเฟซแล้วแบบเฮ้ยเขาตัวละครที่เพิ่งเดบิวต์มาได้แบบไม่ถึงเดือน แต่เขามีชุดแล้ว คอสน้องอุกิไวโอเลต้าจากนิจิซันจิ น่ารักมากทุกคน
อ๋อไปที่เอ่อ ไอ จี ก็ได้ค่ะ at j i n underscore m j i n นะคะ จิน M จินค่ะ ได้ค่ะ
โอเค ชีวิตเรา complete แล้วครับ สุดยอดไปเลย
Nice.
ตอนนี้เรามาอยู่บูธคุณมิวครับผม คุณมิวฮอตมาก สวัสดีครับ
แตงเสียงหล่อมากเลยวันเนี้ย
เอ้ย เฉยเลย
มาจับมือหน่อยฉีด
โอเค
อันนี้เหลือใบเดียวแล้ว
เอาเอาใบหนึ่งมา
แตงสวยจังเลย
เอ้ย คุณมิวหล่อมากเลยครับ สุดยอด มีช่องทางติดตามไหมครับ Let's go ฝากช่อง
พูดจ้ะนี่นี่นี่ช่องทางติดตาม
เอาเอาเอาได้เลย ติดตามคุณมิวได้นะครับ แสนเท่ ขอบคุณครับ mission ตอนนี้เรา complete แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะทำการกลับบ้านนะคะ แล้วก็ต้องไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน เพราะว่าตอนนี้หิวมากนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เสียหายอะไรไปบ้างตอนถึงบ้านค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นทั้งหมดที่เราได้มาจากงานมารุยานะคะ ขนมบางชิ้นแตงกินไปแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่มาแจกให้นะคะ รวมไปถึงนามบัตรต่างๆนานาด้วยนะคะ ของที่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้เยอะเนาะงานนี้ เพราะว่าแตงไม่รู้จะแบกกลับบ้านยังไงนะคะ ก็เลยซื้อมาพอประมาณนะคะยังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ดูนะ บ๊ายบายค่ะ